ให้มึงเลยมึงอ้าปากแปะ ตบตบ
ซีเอ็มหกสี่ห้าแปด
เฮ้ยกาฟิลวันนี้มันจะมาปะวะ
ใคร
ไอคนนั้นน่ะไอที่ว่าอยู่มอหัวเฉียวอ่ะวันนั้นวันนั้นที่มาก็มาวันศุกร์ แต่ออกมารู้จักไอคนนั้นอ่ะ เพราะว่าเห็น
เย้นี่คือเพื่อนในไปนะครับนี่คือเพื่อนในไป หยอดไว้เหรียญหนึ่งแล้วครับแล้วไม่ยอมให้คนอื่นเล่นแล้วก็ขึ้นไป ระบำโชว์ท่าเหินฟ้าคว้าดาว ไม่ต้องห่วงนะครับเราจะถ่ายแบบ non-stop ครับ ประมาณว่าเมื่อไหร่มึงจะให้กูขึ้นไปเล่นอะไรอย่างงี้ นี่คือพวกพวกพวกเรารอมานานแล้วนะครับประมาณ ยี่สิบนาทีได้ มันก็ยังอยู่ในท่านี้นะครับไม่รู้จะขึ้นไปรอคุยอะไรกันหนาเพื่อนในไปนี่สุดยอดจริงๆ
แล้วก็เดินไปแลกเหรียญ สวย เฉยเฉย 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 เฉย เฉย
เอาละครับ ในสุดมันก็นั่งนั่งเป็นหมาคลองตู้ แล้วมันก็ลุกมาคลองตู้ อะไรวะ ฮะ ไม่รู้ว่าจะคลองตู้อีกนานไหมหยอดเหรียญก็หยอดคลองไว้เหรียญหนึ่ง
เก็บตู้แม่งเลย ฝั่งตู้เหมือนใต้ฝั่ง
นู่นไง เปิดเคาน์เตอร์เลยเปิดเคาน์เตอร์ เปิดเคาน์เตอร์เลย นั่นไงปลั๊กตู้
อ๋อ
นี่คืออาวุธนะครับนี่คืออาวุธ
อ่า
พอเรากดคลิกซ้ายนะครับ นี่คือจะเป็นการกดคลิกซ้ายจะเป็นการ
มา
ดึงปลั๊กตู้ดึงปลั๊กตู้
อ่า
ถ้ากดคลิกขวาก็
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ดูโกลีคอนไหมไหมวะ
คือถ้าถ้าเกิดมึงไม่ให้กูเล่น ถ้าเกิดมึงไม่ให้กูเล่นปั๊ม มึงหยอดเหรียญไว้เหรียญหนึ่งแล้วมึงก็มานั่งกุมเข่า กูก็จะเดินเข้าไปหลังตู้แล้วกูก็จะกดคลิกซ้าย
บอก
ดึงปลั๊กออก ดึงปลั๊กออก เย้
เกลียนว่ะ